สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai นะครับ FWLTHAI ใน YouTube ครับ ก็อยู่บนทางหลวงหมายเลข 416 นะครับ ก็มุ่งหน้าจากละงูไปที่ทุ่งหว้า นะครับ ทุ่งหว้าใช่ไหม ทุ่งหว้านะครับ ซึ่ง เป็นอำเภอที่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ ยังเดินทางด้วย ใช้เรือกลไฟดีกว่านะครับ ในทะเลอันดามันฝั่งตะวันตกนะฮะ เคยเป็นจุดแวะของเรือที่สำคัญนะครับในสมัยก่อนนะ ก็มีความโดดเด่นในเรื่องอาคารสถาปัตยกรรมนะครับในสมัยก่อน แต่ว่าตอนหลังก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ คนใช้ รถไฟนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยรถยนต์ ทำให้ เมืองที่เคยมีความสำคัญทางการขึ้นล่องของเรือกลไฟในสมัยก่อนเนี่ยก็ กลายเป็นเมืองที่ เงียบสงบห่างไกลไปนี่เป็นเส้นทางหลวง 416 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตร จะถึง ตัวอำเภอทุ่งหว้าครับผม ด้านซ้ายนี่จะเป็นป่าปาล์มนะนี่ครับ เป็นป่าต้นปาล์ม ทางขวานี่จะเป็นแนวสวนยางแล้วต่อกับภูเขาตรงนั้นน่าจะเป็นเขตของ ป่าสงวนหรืออะไรสิ่งนั้นนะครับ ฝนโปรยปลายมาตลอดทางครับทางเส้นทางเป็น ทางสวนกันนะครับ แต่ว่าสภาพถนนก็ดีครับ แต่หลายทางจะแคบนะฮะ คลิปนี้ก็ถ่ายในช่วงเดือน สิงหาคมนะครับปลายเดือนสิงหาคมปี 59 นะครับ ตอนนี้เป็นป่ายางทั้งสองภาคนะฮะ นี่รู้สึกโอ้เขาคงจะทำพวกน้ำยางนะฮะ ยางนี่มี เลือกเอานะครับว่าจะทำเป็นน้ำยางทำเป็นยางแผ่น หรือว่าเก็บเป็นขี้ยางอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่ว่าจะ ใช้ยังไงเงื่อนไขแรงงานของแต่ละพื้นที่ โอ้รถออกมาครับระวัง นะครับก็ให้เห็นเป็น เรื่องของเส้นทางนะครับจะได้นึกภาพออก ทางพวกอย่างนี้เนี่ยก็ต้องระวัง รถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกมา มีรถออกมาจากซอยแยก เด็กขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันบนเส้นทางหลวงนะครับ ผมว่าก็สวยแล้วก็เพลินดีนะครับ เมื่อกี้เป็นรถตู้ตรังสตูลนะครับ วิ่งผ่านไป ก็เดี๋ยวนี้การเดินทางก็ใช้ รถตู้กันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะสะดวก ออกรอบเร็วฮะคนครบก็เดินทางได้เลย ไม่เหมือนกับพวกรถบัสอะไรรถใหญ่ที่ วิ่งตามเวลาครับ ครับก็เส้นทาง 416 นะครับตอนนี้มุ่งสู่อำเภอ ทุ่งหว้าครับจังหวัดสตูลนะฮะ เป็นจังหวัดใต้สุด ของฝั่งอันดามันประเทศไทยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDLTHAI อันนี้เป็นเส้นทาง 416 นะจากละงู ไปที่ทุ่งหว้าครับผม สวัสดีครับ